สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ บี จี เก้าเก้าห้าห้า ทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ และก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ตอบโจทย์ที่คุณต้องการได้ทุกอย่างนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือสอวังเสือหรือบูรพาสเตเนชั่นหรือดาบทิศบางรักนะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เจอทางด้านเดนพิชิตแดนเซนจิลลี่หรือ ที วี เอ็ม ยิมหรือพลจิวเวลลี่นะครับนักชกจากจังหวัดตรังชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยเก้านะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ครับส่วนทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลดไปจุดสองครับทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนี้ต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะขา ต่อยซ้ายครับแล้วก็วงในปั้มตีไล่แขนแล้วก็มีศอกเหลี่ยมดีเข่าดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านขุนไก่กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อตกสาม จังหวัดนนทบุรีแล้วก็พลิกแพ้ให้กับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ โทษทีนะครับพลิกแพ้กับทางด้านปลายฟ้าพอหลักบุญนะครับเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตนะครับวันนั้นโดนนับแปดในยกที่สามนะครับ แล้วก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์น้อย ชูชาติซุปเปอร์สโตระยองนะครับเมื่อที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเด่นวิชิตแดนเซนจูรี่กันบ้างนะครับก็ชนะน็อกแสนเชิงน้อยสอสมหมายการช่างเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในยกที่สามแล้วก็ไปแพ้คะแนนยอดชนะเพชรเอนนี่มวยไทยเมื่อที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นไปไปแทนกระทันหันนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกวันดีลูกบ้านใหม่ในยกที่สามเมื่อที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดอนเมืองไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อก ไปชนะคะแนนทางด้าน ยอดหยกเพชรลูกบุญมีเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเด่นวิชิตแดนเซนจิลลี่ครับวันนี้ได้หนึ่งปอนด์ครับหนึ่งปอนด์นี่มีปัญหาแน่นอนครับผมออกไปที่เด่นวิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิลลี่นักชกจากพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่าย ที บี เอ็ม ยิมนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับ ก็ ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิลี่ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องซ้ายหน้าตีนหน้าดีอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาโยนเข่าล็อกตีเหนียวแน่นไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับก็ชนะคะแนนซามูไรสีโอปอเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านพรพระสังสอสมุทรสิงห์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรภูผาภูเก็ตไฟขับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดกันบ้างครับก็แพ้คะแนนให้ทางด้านยอดก้าวไกลส.กาญจนะเมื่อที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็แพ้คะแนนซามูไรสีโอปอเมื่อที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเสาเอกเรโวลูชั่นภูเก็ตมวยไทยเมื่อที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในยกที่ สาม ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวแน่นไปปลายยืนในระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่ครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่รองซึ่งเป็นคู่เอกนะครับในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจหรือโอเล่เล็กฟุกบะหมี่เกี๊ยวนักชกจากปทุมธานีนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายชห้าพยัคฆ์นะครับ หลังวัดธัญผลนะครับกมแปด ครับลำลูกกานี่เองโดยมีเสี่ยชายพัชนินมีจันทร์ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ พี่สมบูรณ์สอแก่นใจครับหัวหน้าคณะก็บอกว่าฟิตดีมาดีวันนี้จะมาคว้าชัยครับก็ต้องลองดูนะครับ วันนี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คือตัวแปรเจอกันทางด้านปตักสยาม วี เค เขาใหญ่หรืออนุวัฒน์นัดกินป่านักชกจากพัทลุงครับวันนี้เจอนักชกจากปทุมธานีใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดเท่าพิกัดพอดีส่วนปตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านปตักสยาม วี เค เขาใหญ่นี่เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านโอเล่สอแก่นใจนะครับโอเล่เล็กนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าในแหลมเข่าในเหนียวแน่นเตะหนักขวางหน้ามีเข่ายัดไส้และก็มีหมัดมีศอกนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมเมื่อที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสิบห้า ที่ราชดำเนินชนะคะแนนบินลาดินแสงมรกตเมื่อที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห สิบห้า ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านประตักสยาม วี เค เขาใหญ่กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิมเมื่อที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชุมพรชนะน็อกกรุงไทยสอสมหมายในยกที่สามเมื่อที่หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดอนเมืองแล้วก็ชนะคะแนนก้องฟ้าสออุสมานเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดสงขลา สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกผมออกไปที่ทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับสูงยาวใหญ่นะครับเข่าในแหลมเตะต่อยหนักแล้วก็การฟิตซ้อมดีวันนี้ผมมองว่าเป็นมวยฟอร์มสดนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกผมออกไปที่ทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับนักชกจากฝรั่งเศสครับวันนี้เจอทางด้าน เอ็ม สิบหก สจ แมนชลบุรีนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับก็ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับ ก็เมื่อเช้านี้ทางด้านอเล็กนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้าน เอ็ม สิบหก ก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้าน เอ็ม สิบหก สจแมนชลบุรีหรือบ้านแลมบ้านะครับก็เป็นมวยพันดุครับเตะต่อยปั้มในแข็งแกร่งดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน เอ็ม สิบหก สจแมนชลบุรีหรือบ้านแลมบ้านะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงนอกได้ในดีครับเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสมาซ้อมที่เกาะสมุยได้ประมาณสามสัปดาห์ครับวันนี้ผมมองว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับก็ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ก็ผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนขุนเดชไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะน็อกแรงฤทธิ์ปอพิคเนตเมื่อที่สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อย แล้วก็ ไปกลับไปบ้านที่ฝรั่งเศสนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้าน เอ็ม สิบหก แมนสจแมนชลบุรีกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกปาไพลีเก่งผู้หงทองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านนพเดชเล็กนพเดชมวยไทยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรเมืองสิงห์ ใต้เพชรบุรีเมื่อที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เอ็ม สิบหก สจแมนชลบุรีหรือบ้านแลมบ้านะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนักชกจากฝรั่งเศสนะครับฝีมือดีฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีครับอาวุธหลากหลายเหลี่ยมตัวดีครับเหมือนกับว่าเป็นคนไทยเลยแหละครับต่อยมวยเก่งมากครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียขอท่านรวยรวยเฮงเฮงนะครับวันนี้สวัสดีครับ